สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพนะคะ หิวข้าว อยู่ที่นี่นะคะ ต้องสั่งของมากินอย่างเดียวนะคะ เป็นชุมชนใหญ่เนาะ เขาก็ห้ามทำกับข้าว สั่งข้าวเหนียวส้มตำมานะคะ จัดของแป๊บหนึ่ง ส้มตำโคราชนะคะ 50 บาท อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ามาทุกทีเราสั่งเจ้าไหนบ้างก็ไม่รู้ อยู่ที่นี่นะคะ อุ้ย ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นของแป๊บ ขออภัย อยู่ที่นี่เราต้องเข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มลุมพินีนะคะ เพราะว่าเป็นตึกตั้งแต่ A1 A2 A3 จนถึง A8 หรือ A9 แล้วก็ B1 B2 ส่วนตึกเนี้ยที่ลูกอยู่นี่คือ F1 นะคะ F1 F2 F3 ยาวไปเลยนะคะ จะเข้ากลุ่มแล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายของในกลุ่มแล้วเราก็สั่งเขาก็จะเอามาส่งให้ข้างล่างนะคะ ต้องลงไปเอาต้องใช้คีย์การ์ดนะคะ มีน้ำจิ้มด้วย กินส้มตำคนเดียว <laughs> ตอนแรกว่าจะสั่งข้าวคะน้าหมูกรอบก็ไม่รอดส้มตำอีกแล้ว ขออนุญาตไปเอาถ้วยนะคะ ถ้วยเล็กใส่น้ำจิ้มหน่อย เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปตลาด ตลาดนี่คนเยอะมาก เป็นตลาดกว้างใหญ่พอสมควรในเขาเรียกว่าตลาดธรรมะนะคะ ก็นั่งวินไป 15 บาท ของกินเพียบเลย เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะไปเดินฉายเดี่ยว คนเดียว ร้อน ส่วนอันนี้นะคะคงจะกินไม่ไหวแล้วนะคะ อันนี้คือ ปูดองนะคะ ปูดอง ถูกมากเลยเพื่อนค่ะ 45 บาท เนี่ยนะคะ ได้ปู 6 ชิ้นนะคะ 45 บาท แล้วก็อันนี้กุ้ง สองอย่างนี้หมดไป 95 มันจะมีอันหนึ่ง 50 บาท ไม่รู้ปูหรือกุ้ง <laughs> คงจะกินไม่ไหวทิ้งรอลูกมากินดีกว่า เราก็จะมาซวยส้มตำกันนะคะ แซ่บของโปรดโอ้ยข้าวหนึ่งห่อ เราก็ไม่ได้นี่พอแล้วเนาะกินกลับเอา ข้าวหนึ่งห่อนิดเดียวเองไม่เป็นไร ชิมก่อนนะคะ เห็นพริกแล้วกลัวเผ็ดจังเลย อร่อยค่ะ แซ่บๆ ต้องใช้มือนะคะ พริก เขาเรียกอะไรนะ ลุมพินี คลองชิปเนี่ย มาบ่อยแล้วก็ยังจำให้ได้นะ ถ้ามาแล้วก็ต้องสั่งที่นี่ ของแพงนะคะ ค่าครองชีพแพง ค่าครองชีพค่อนข้างจะแพง แล้วเราอยู่ต้อง สั่งกินทุกมื้อ3 มื้อ แต่ถ้าเราอยู่เองก็คงจะหุงข้าวทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้ลูกอยู่มันเด็กเนาะ เขาก็จะกินเนี่ยค่ะ มาม่าเป็นลังๆ มีมาม่ามีขนม พี่ชายเขาซื้อมาให้สั่งมาให้เป็นลังเลยมาม่า อะไรนะ โจ๊กนะคะ โจ๊กมาม่าแล้วก็ไข่ พี่เขามาทีก็จะพาไปซื้อให้น้องนะคะ เป็นลังๆเลย ส้มตำ มันไม่ใช่ผักบุ้งนะ แต่เป็นผักนี่แทน หมดนี่ก็เท่าไหร่ ส้มตำ50ไก่เท่าไหร่ไม่รู้ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งก็3อย่าง115 บาทนะคะ ไก่น่าจะ50 100 115ข้าวเหนียว5 บาทเหรอ ไม่รู้เหมือนกันมันรวมกันนะคะ115 บาท ส่งฟรีค่ะ แล้วแต่เจ้านะคะ บางเจ้าก็คิดค่าส่ง5 บาท10 บาท บางเจ้าก็ส่งฟรี มีทุกอย่างถ้าอยากกินอะไรนะคะ น้ำปรุงน้ำปั่น มีหมดพิซซ่า ขายเสื้อผ้าขายอะไร อร่อยอยู่นะ แต่ว่า เขาก็จะตำคนละแนวเรา ก็ถามเขาแล้วนะคะ ว่า ตำโคราชกับตำปูปลาร้าต่างกันยังไง เขาบอก ตำโคราชเขาจะใส่กุ้ง กับถั่ว ปูปลาร้าเขาไม่ได้ใส่ ก็เลยเอาตำโคราชนะคะ อร่อยอยู่แต่ สู้ตำสไตล์ของเราไม่ได้ ไม่รู้สิ เราตำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้น กินข้าวตอน บ่าย 2กว่า เดี๋ยวสัก 4 โมง ก็จะไปเดินตลาด ของเยอะมาก ของเยอะชนิดที่ว่า มีสองฝั่งนะคะ ฝั่งตลาด และอีกฝั่งนึงก็ฝั่งวัดธรรมะนะคะ ขยายไปกว้างเลย ไปเดินบ่อยอยู่ กินไปกินมาก็ไม่เผ็ดนะคะ กะว่าจะอยู่ที่นี่2 วันนะคะ 2 วัน กะว่าจะกลับวันจันทร์คง ลูกก็บอกให้อยู่ต่ออีกวันนึง เพราะวันจันทร์ลูกหยุดนะคะ จะได้อยู่กับลูกวันหนึ่งนะ ไม่ได้เจอกันตั้งแต่ครึ่งค่อนปีแล้วมั้ง ไม่ได้มาหาลูกก็ไม่ได้ไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป <laughs> ขอบคุณค่ะ